อีกหนึ่งรายการที่แฟนๆชื่นชอบครับ โดยเฉพาะช็อตน็อกน็อกยี่สิบสี่กับสามสิบเอ็ดครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกับหนึ่งร้อย
เครื่องติดแล้วก็ต้องบอกว่าดับยากแล้วครับทั้งคู่มาแล้วอาวุธของครับ โอ้โห ดูมั่นใจเลยครับโม
ร่วงปากแตกนี่กลับไปก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับ อาจจะไม่ได้ซีซาร์นะครับปากแตกปากเลือดกลบเข้าไปนี่ชายเล็ก แม่ คิดถึงชายกลางหรือชายใหญ่ครับต้องออกอาวุธแล้วนะครับ
แต่ว่ายังเจาะไม่เข้าครับดู โอ้
โดนก็หล่นแล้วครับโกลแบบนี้เอา แม่ทำท่าจะมุดเข้าหาครับชายเล็กนี่คิดอะไรอยู่ครับตามเข้าไปครับเดินไปมุดอย่างนี้ก็โดนหมัดเลยครับแม่ โอ้ยขยับกางเกงเลยครับ
ใคร ไม่ถอยเยอะเลยครับชายเล็กครับ ถอยต่อยแล้วดูเหมือนว่าแม่ไม่ถูกโฉลกครับต้องเดินหน้าต่อยแบบนี้
คู่ต่อสู้ไม่ช้ำเนี่ยคว้าตีเข่ายากครับดูครับ อืม ตรงกันข้ามครับโดนสับโดนเตะเข้าอีกครับ
อ้าวเสียหลักครับโอ้โหโหยังไว้ทัน
แม่เหมือนมีเสียงตะโกนบอกอย่าหนีสิอย่าหนีสิ ต้นขาซ้ายมีปัญหาเลยนะครับโอ้ยไปเลยครับ
โอ้โห
แม่
น่าจะไม่ไหวครับ
ยางแตก ดูทรงแล้วไม่น่ารอดนะครับ
เรียบร้อยไปเลยครับโอ้โหโดนเจาะยางเลยครับ ชายเล็กส้มตำยำซีซาร์ แม่ตะโกนด้วยความสะใจแล้วก็เป็นการปลดปล่อยความเครียดความกดดันด้วยแหละครับ โอ้โห
โอ้โหเตะเข้า เตะเข้า หัวเข่าก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นซ้ำอีกสองดาบครับ จังหวะดึงกับหลังพอดีครับน้ำหนักตัวตกลงไปโอ้โหเจ็บจริงๆครับลูกนี้ต้องยอมรับครับไม่ไหวแล้วครับ เห็นจากภาพช้าแล้วแม่ทรมานแทน แม่เหมือนมีเสียงตะโกนบอกอย่าหนีสิอย่าหนีสิ ต้นขาซ้ายมีปัญหาเลยนะครับโอ้ยไปเลยครับ
โอ้โห
แม่
น่าจะไม่ไหวครับ
ยางแตก ดูทรงแล้วไม่น่ารอดนะครับ
เรียบร้อยไปเลยครับโอ้โหโดนเจาะยางเลยครับ โอ้โห
เตะเข้า เตะเข้า หัวเข่าก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นซ้ำอีกสองดาบครับ จังหวะดึงกับหลังพอดีครับน้ำหนักตัวตกลงไปโอ้โหเจ็บจริงๆครับลูกนี้ต้องยอมรับครับไม่ไหวแล้วครับ เห็นจากภาพช้าแล้วแม่ทรมานแทน
และช็อตน็อกสุดโหดในคู่แรกครับ ตกเป็นของโมฮัมหมัดมาดาดี้นะครับ เอาชนะน็อกชายเล็กส้มตำยำซีซ้ายไปได้ในยกที่สาม